สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนคือเก่าครับผม เขยดอยมาแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับมื้อนี้เขยดอยพามากิน ลาบไก่บ้านครับลาบไก่บ้านกับข้าวเหนียวนะครับเนาะข้าวแลงคือเก่าครับมื้อนี้ ผักเขยดอยก็มีผักชีลาวครับผักสะเดาครับผักกาด แตงแล้วก็ผักหนอกบ้านเฮาครับ มะระขี้นกนะครับเนาะเขยดอยมีไอ้ ใบอัน ใบหยังก็ ไอ้ ใบมะกรูดทอดครับโอ้ยคิดกับบ่ออกก็ไปเอามา แล้วก็พริกทอดครับของแกล้ม ครับผมมามาครับกินข้าวกันนำกันครับผม
ค่ะ
ข้าวแลงคือเก่าครับ
มา ๆ ค่ะ <chuckles>
มีแจ่วถ้วยหนึ่งครับมื้อนี้จำนำกันเอายังแซ่บ
โอ้ย
อือข้าวก็เย็นแล้วล่ะ ข้าวเย็นจังเอ็นเอ็นใหญ่เพิ่นว่า อือ เสียงลมครับพี่น้องลมแห้งขนาด พริกทอดครับ แย่งกันจำแจ่วแล้วครับ แจ่วแค่ดอยเห็ดตัวเดียวครับมัน
เกี่ยวแกล้มกับมะระนะคะ อืม
ลาบไก่บ้านครับ
กรอบกรอบมะกรูดอ่ะ
ใบมะกรูดเหรอ
อืม
ใบมะกรูดนี่เข้ากันขนาดได้ครับกับลาบไก่
อืม
ลาบไก่ลาบเป็ดนะครับเนาะ อืม ไก่พ่อเฒ่าครับ หลักไก่พ่อเฒ่าลาบมาเลย บ่หยอกครับ พ่อเฒ่าเพิ่นจับให้ครับ
แซ่บเนาะ <laughs> ทางเมืองเขาล้ำ
อืม
ล้ำขนาด
อืม เฮาได้ซุมื้อซุเว็นครับเพิ่นนี่ เฮาปานหมาเนาะครับเนาะ
อืม มันก็มาอ่ะ อืม แซ่บพริกขั่ว
อืม
มันมะกรูดก็แซ่บ
พริกทอด
ไม่ใช่ขั่วเหรอ
อืมพริกทอดนะนี่
นึกว่าพริกขั่วเนาะ <laughs>
พริกทอดกับใบมะกรูดทอด
อืม เคยได้เป็นคนเนี่ยคนเดียวเนาะนั่งเอาลูกอยู่จ้ะ <laughs>
ลูกชายครับ ยากลูกครับไว้ดอยนะ
อืม อืม
ตอนใหญ่โพดบ่
ทำยังไงจ้ะ
ตอนใหญ่ก็ใส่คำใหญ่แหล้ว ซอยบ่ขาดติน่ะ อืม อืมใส่บักพริกเข้าไปคำหนึ่งครับ
ทำไงนะ
น้ำตาแตกเลยครับ อืม
อืม
เป็นจั่งใด
อืม
ลำบ่
เยี่ยมคำเลย
เขยดอยบ่ทันได้ ถ่ายวิธีการเฮ็ดให้เบิ่งครับ เขยดอยบ่ทันได้เก่งปานใดครับผม อืม เบิ่งเอาใบมะกรูดส่วนมันกันนะส่วนได้บ่ เข้ากันขนาดครับ อืม อืมเผ็ดแต่เนาะบัดนี้
เขยดอยยะกำกินล้ำแต่จ้ะ
ผักก็หลายๆเลยครับมื้อนี้
อืม
อ่า โอ้ เผ็ดขนาด
อืม
เอาขมแก่เผ็ดบ้างกันนะ อืม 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 อืม
ตอนใหญ่ๆแล้วเนาะ
อืม ขวดมาให้ทางพี่หน่อยสิ
อืม
อืม
มองทางหน้าขวายัง กันเนาะ
พักน้ำเนี่ย ทางนี้ก็ลายอยู่ดอกพัก เบิ่งครับพี่น้องเสียงลมโอ้ยลมบืดบืด
ลมแห้ง หัวฝนจะมาก่อน อืม
อืม ขี้เถ้าไฟก็มีครับ พัดขี้เถ้ามา
อืม
กินไปน้ำดังไฟพิงมาน้ำครับยังหนาวยังเย็นอยู่ลมมันก็แห้ง
ลำกูยัง
อืม
<laughs> อืม กะหล่ำ
เอาอีกเบิ่งอันนั้นคือเผ็ดจ้ะ อืม อืมเด็ดก็บ่ขาดบานพักก็ได้
อืม
เสียงพ่อเฒ่าหยอกลูกชายครับ
อืม
พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าเอาลูกชายให้อยู่ครับอันนั้น
อืม
เป็นยังไงเด็ดยากบ่
อืม
ลูกชายกำลังเป็นตาแพงครับ สี่เดือนกำลังสิห้าเดือนแล้วครับผม โอ้เฮ็ดได้มากครับ เอาสดเอาสดเอา อืม อืม เบิดคือเก่าครับ เอา
มันกินแล้วเหรอ
กินเลย อืม
อืม ลงให้หมด
อืม มานี่
อืม
สิเคลียร์ให้มา
อืม
ซอยกันครับ
<laughs>
เพิ่นกินแซ่บหลาย
อืม
ไปแล้วครับ เขยดอยขอลาไปก่อนครับมื้อนี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผมที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมช่องเขยดอยครับผม
ค่ะ
ตามมาก็กดไลค์กดแชร์ครับผม
กด Subscribe ค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>